คนที่จะได้เป็นนายกคือมีผู้ชายสองคน แอบซุ่มอยู่ ซุ่มอยู่ค่ะซุ่มอยู่ นะคะพอวุ่นวายปุ๊บผู้ชายสองคนนี้กลับมาแล้วมาล็อก อยู่หมัดแล้วนั่นแหละผู้ชายสองคนนั่นแหละก็จะกลับมาอีก นั้นผู้ใดล่ะมันเจ้าก็คิดเอาเองนะคะนะเพราะว่าข่อยว่าไพ่เพิ่นแม่นไปแล้วเด้แม่นไปแล้วนะก็คือตัดปีกโบยบินตอนนี้ตัดปีกโบยบินแล้วเห็นไหมคะยืนอยู่พรมแดงเห็นไหมคะยืนพรมแดง แต่ไพ่นางนะคะคุณก็กลับไปดู ใช่ดูไว้ก่อน นะคะใช่ใช่น้องนางดูไว้นานแล้ว นะคะ ดูไว้ก่อนใครๆเลยจะจำได้ใช่ค่ะขอบคุณค่ะนะคะนั่นแหละไปดูว่านางจะบอกให้นะไพ่นะคะถามซ้ำซี่ซ้ำซากมันไม่แม่น นะคะ นะ ไอ้ที่แรกๆนั่นแหละค่ะจุดของคุณที่ถามแรกๆนั่นแหละค่ะคุณไปดูจุดนั้นค่ะนะคะ อันนั้นแหละแม่น นะคะซ้ำซี่ซ้ำซากมันทำเหมือนทำเล่นแล้ว FC นะคะเนาะเพิ่นมีนะคะไพ่สื่อได้นะคะมีนะคะครูบาอาจารย์ไม่มาถามเล่นวันนี้ฉันถามเรื่องนี้ละพรุ่งนี้ฉันมาถามซ้ำๆเดิมๆอีกละอุ้ยมันไม่ถูกอ่ะมันไม่ใช่อ่ะอุ้ยว่าจะได้กับผู้บ่าวนัดไว้จะมาขอแต่งเมื่อวานนี้มันดึงให้มันไม่แม่น ไปลองใหม่วะถามใหม่วันนี้น้องนางขึ้นถอดหรือยังวะเขาจะกลับมาหาอีฉันไหมคะ <laughs> อีฉันรอผู้ชายจะมาขอแต่งจะมาไหมคะไอ้เดิมๆนั่นแหละค่ะเอาไปไหนก็ไปถามทุกช่อง <laughs> ใครจับไพ่กูก็ถามไปหมดนะคะไพ่มีอาถรรพ์นะคะไพ่มีอาถรรพ์ถ้าคุณเชื่อนะคะนะรอให้ดวงชะตาพลิกผันหรือเปลี่ยนก่อนค่ะแล้วถามอีกนะคะแล้วถามอีกนะคือถามว่าทีนี้ไพ่ของนางทำไมบอกให้คุณแก้กรรมทำไมบอกให้คุณทำความดี นางบอกให้นะทุกคนล้วนแล้วมีกรรมแต่การกระทำความดีทำดีย่อมได้ดีค่ะนะคะมันจะพลิกผันมันจะหมดกรรมแล้วคุณจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามานั่นเองไม่ใช่ว่าคุณจะอกหักไปทั้งชีวิตไม่ใช่ว่าคุณจะอกหักไปทั้งชาตินี้และชาติหน้า ในเมื่อเราทำดีนะคะหมดกรรมสิ่งดีนั้นจะย้อนกลับมาสะสมบุญเยอะๆล้างกรรมล้างเงากรรมนะคะคนทำดีเห็นไหมคะทำเลวมาเท่าไหร่ทำดีนะคะศาลท่านยังลดโทษให้รับสารภาพยังลดโทษเพราะฉะนั้นกรรมเหมือนกันค่ะนะคะทำดีมันต้องมีได้ดีค่ะนะคะมันจะได้หมดกรรมไปนั่นเองถึงบอกว่าหยุดทำในสิ่งที่มันเป็นกรรมแล้วให้ทำในสิ่งดีๆแล้วชีวิตคุณจะกลับมาดีขึ้นได้นั่นเองหยุดซะตั้งแต่ตอนนี้อย่างนี้ค่ะนะ ส่วนนะคะทีนี้นะ ถามนางนะให้นางไป confirm นางก็จะบอกว่าคุณชัญญามาแม่นแล้วล่ะค่ะ FC นะคะมาแม่นแล้วนะคะเนาะ มาแม่นแล้วตัดปีกโบยบินเห็นไหมเพื่อนก็ว่าไปตามไพ่ที่เพื่อนขึ้นมานะคะไพ่ที่เพื่อนขึ้นมานะตัดปีกโบยบินนะแต่ที่เพื่อนดูใหม่นี้นะคะเพื่อนก็บอกว่า นายกนะคะ จะดูเหมือนหน้ากลมๆว่าสั้น <laughs> อาจจะเป็นคนที่ ต่อไปนะคะต่อไปก็ได้นะคะแต่อาจจะไม่ยาวหรืออาจจะยาวก็แล้วแต่อันนี้ก็ไม่รู้นะแต่นางให้คุณไปดูไอ้จุดแรกดีกว่านะคะ อันแรกที่เพิ่นถามเรื่องนี้ครั้งแรกนู่นแหละนะคะนะ ที่ว่าตัดปีกโบยบินยืนอยู่เนี่ยอันนี้แหละพรมแดงเนี่ยด้วยกันแล้วก็ทิ้งกันตัดปีกโบยบินเนี่ยแล้วก็นะคะก็จะมาแบบเหมือนไม่ลงตัวแบ่งเค้กแบ่งสรรปันส่วนไม่ลงตัวกันเหมือนมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นแต่สุดท้ายมีผู้ชายกลุ่มหนึ่งนะคะเหมือนนะคะแอบซุ่มอยู่ผู้ชายสองคนเนี่ยแอบซุ่มดูอยู่สุดท้ายผู้ชายนะคะสองคนนี้เลยค่ะกลับเข้ามานะคะ ปราบให้ที่ว่าวุ่นวายไม่สงบไม่ลงล็อกลงรอยเนี่ยนะคะให้แล้วก็ล็อกกุญแจไว้เรียบร้อยอยู่ในอุ้งมือเขาเรียบร้อย นะคะ ก็คือเขาก็นะคะฉลองชัยชนะไป <laughs> นะผู้ชายสองคนนั้นคือใคร เขาเป็นใครนะเขามาจากไหนที่ซุ่มอยู่นั่นเองค่ะนะคะ เป็นนะคะเพื่อนอันนั้นแหละไปเอาอันนั้นแหละนางบอกเลยนะกลับไปเอาอันนั้นค่ะ FC เพราะอันนั้นเข้าแล้ว <laughs> เข้าแล้วนะคะนางเอาลงในช่องนางไว้นะคะ FC ย้อนไปดูคลิปได้นะคะ นางอาจจะไลฟ์สดนะคะใช่ ไลฟ์สดค่ะไลฟ์สดเนาะนางไลฟ์สดนะแต่มีภาพนะคะคุณหมอนะคะ ราชินีไพ่จิตสัมผัสนะคะ สัญญานั่นเองค่ะไปย้อนไปดูเลื่อนๆดูนะคะ FC ย้อนเลื่อนๆดูค่ะนะเพราะว่านางอธิบายเพิ่มมันจะเข้าใจกว่าที่บางคนฟังเธอแล้วไม่เข้าใจเพราะเธอจับแล้วนางก็อธิบายเพิ่มนะคะ ก็คืออธิบายเพิ่มให้ฟังแล้วก็อธิบายเพิ่มนะมันจะเข้าใจย้อนดูได้นางเอาลงไว้แล้วค่ะ